เครือข่าย OTOP เพื่อการตลาดของดีชายแดนใต้ร่วมกับกลุ่ม OTOP และ SME จัดงานของดีชายแดนใต้และ OTOP ทั่วไทยร่วมใจสู่เมืองอุดรธานีระหว่างวันที่ 21-30 กรกฎาคมนี้ค่ะณโดมติดแอร์ขนาดใหญ่สนามทุ่งศรีเมืองอุดรธานี ภายในงานค่ะประกอบไปด้วยอาหารดีอาหารเด่นจากกลุ่มผู้ประกอบการอาหาร 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้กว่า 350 ร้านค้าที่นำมาให้พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียงได้เลือกชิมเลือกช็อปกันอย่างจุใจไม่ว่าจะเป็นแกงไตปลาข้าวยำต้มซุปวัวโรตีชาชักหมูย่างจากเมืองตรังที่บินมาเสิร์ฟให้กับพี่น้องชาวอุดรทุกวันค่ะอาหารทะเลแปรรูปจากโรงงานราคาถูกและอาหารอื่นๆอีกมากมายนอกจากนี้นะคะยังมีเครื่องประดับอัญมณี OTOP ไข่มุกอันดามันที่ขึ้นชื่อระดับ 5 ดาวเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนจากทั่วทุกภาคของประเทศไทย งานของดีชายแดนใต้และ OTOP ทั่วไทยร่วมใจสู่เมืองอุดรธานีจัดขึ้นระหว่างวันที่ 21-30 กรกฎาคม 2566 ณ ทุ่งศรีเมืองอุดรธานีอย่าลืมไปชิมไปช็อปให้กำลังใจพี่น้องชาวใต้กันนะคะ
เรือร่มนะครับกลุ่มอุดรอัปเดตนะครับยอดติดตามหลายแสนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทำงานครับเดี๋ยวรอเขาต้นชีวิตครับ ที่อยู่ตรงของที่นี้ไปหาพี่นกครับ
300 บาท มี315 บาทจ้าเป็นสตอได้เป็นสตอบ้านนะ อยากลองดูเลยนะคะ
นะครับเอาสารพี่ฟุกไว้นะครับเดี๋ยวพี่ฟุกจะเป็นคนวางจุดนะครับ
แวะก่อนเลยค่ะ